อันนี้แบบสุก
อันนี้แบบสุกนะ ฮะ
นี้แบบห่าม
ตัวนี้หามนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะตัวนี้หามนะ เจ๊ฝนรับประกันนะวันนี้นะฮะทุเรียนเกรด A 3A เลยนะครับ ครับผมนี่นะฮะ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตะลอนถ่ายคลิปคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านเจ๊ฝนผลไม้ตามฤดูกาล พิกัด ตลาดหน้าห้างckพลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดู ทุเรียนที่นี่ที่ร้านนี้กันนะครับ
พี่สาว
เนี่ยฮะร้านนี้นะครับผมทุเรียน มีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองชะนีไข่นะครับ กระดุมนะครับ เป็นร้านผลไม้ตามฤดูกาลนะครับช่วงนี้ก็เป็น หน้าทุเรียนนะฮะ
หนูเอากระดาษพลาสติกได้ไหม
มีแกะไว้ให้
ไอ้กระดาษพลาสติก
แล้วด้วยนะครับ
นี่ไงถุงตรงนี้ไง
นี่ฮะ เจ๊ฝนนะฮะ ตัวนี้เป็นที่เขาแกะไว้นะครับ
เป็นภูอย่างนี้เดี๋ยวพี่ไปหั่นเอาเองนะจะได้ลมไม่เข้า อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยพี่ไปหั่นเองนะ
ตัวนี้ขีดละ 70 บาทนะฮะตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
เขาออกไว้พี่อย่างนี้แล้ว
ตัวนี้เป็นอะไรครับ หมอนทองนะฮะ เนี่ย
ลูกนี้สุกกว่านิดนึงนะ ให้หนู3 โล 2
ร้านนี้นะครับผมเป็น ร้านผลไม้ตามฤดูกาลนะฮะ เป็นร้านใหญ่เลยนะครับ โอ้โหวันนี้ลงมาเยอะเลยนะครับวันนี้เนี่ยด้านหลังนะครับ มีที่เขาแกะไว้ให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นลูกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกโลเท่าไหร่นะครับ
เป็นลูก190
โล190 บาทนะครับถ้าเป็นลูกนะ ถ้าแบบเป็นขีดนะที่แกะไว้ก็70 บาทนะครับ
กินมา6 โล 4เนาะ ใช่ป่ะ6 โล 4ป่ะ
โอ้มีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับปีนี้นะครับบอกเลยว่าทุเรียนแพงนะครับปีนี้นะฮะ
1,216 หนู1,216
เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ
1,216 บาท
โอ้ วันนี้ลงมากี่ตันครับวันนี้
วันนี้น่าจะไม่ถึงตันดีอะพี่ตอนนี้
ครับผม ทุเรียนเกรด A นะฮะร้านนี้นะครับคุณภาพนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่หนูส่งให้พี่ ขอบคุณมากค่ะขอโทษที
ร้านเจ๊ฝนเปิดตั้งแต่9 โมงนะครับท่านผู้ชมนะถึงประมาณกี่โมงนะครับ
3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มนะนี่นะเดี๋ยวให้ดูเนื้อที่สวยเลยนะครับ ตัวนี้ประมาณไหนครับตัวนี้
ห้ามค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะ
หามๆนะฮะ กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ นี่นะฮะสายกรอบนอกนุ่มในไม่ควรพลาดนะครับ
ค่ะ ถามไป
ก็นี่นะฮะ วันนี้มีกี่อย่างครับวัน
อันนี้หมอนล้วนๆเลยพี่
นี้หมอนล้วนๆเลยนะ
ช่วงนี้หมอนมันเยอะเลยขายหมอนดีกว่า
อ๋อ ครับผม คลิปที่แล้วมามีทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> วันนี้หมอนล้วนๆเลยนะครับ
หมอนน้อยช่วงที่แล้ว
นี่สายกรอบนอกนุ่มในไม่ควรพลาดนะฮะ สายทุเรียนนะฮะ ช่วงนี้ราคากำลังพอดีนะครับ <laughs> แม่ค้า
มันเป็นทุเรียนไซส์เนาะเกรด
รับเละช่วงนี้
เป็นทุเรียนแต่ว่าพบเบอร์สวยไง
ครับผม อันนี้คือเบอร์สวยเลยนะฮะ
ใช่ เปลี่ยนเบอร์กล่อง
ดูเจ๊ฝนปอกทุเรียนขั้นเทพเลยนะครับ ตัวนี้หามๆเลยใช่ไหมครับตัวนี้กรอบนอก
ใช่กรอบนอกนุ่มใน
นุ่มในเลยนะ สีสวยครับท่านผู้ชมครับก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับที่หน้าห้างซีเคนะ ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ
เนื้อดีพี่เลือกเลย
ไซส์นี้กี่โลครับเนี่ย
ประมาณ2 โลนิดหน่อย2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งนะฮะมีกี่ภูครับประมาณ
5 ภูเต็ม
5 ภูเต็มเลยนะฮะ
เนื้อดีจ้าเลือกเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าทุเรียนนะฮะท่านผู้ชมยาวเลยนะครับไปถึงประมาณมิถุนายนนะฮะ
ใช่มิถุนา
ร้านนี้ขายทุกวันนะครับแวะมาอุดหนุนได้เลย รับรองไม่ผิดหวังนะฮะ
มีแบบสุก
ทุเรียนเนื้อดี
อันนี้แบบสุก
อันนี้แบบสุกนะ ฮะ ใครที่ชอบแบบไหนนะครับบอกได้เลยเนาะ
จ้ะ
ต้องการกินแบบไหนนะฮะ ถ้าสุกนี้ข้างในจะเป็นประมาณไหนครับ
ก็จะเป็น สุกแต่ไม่เละอ่ะกำลังดีนะ
กำลังดีเลยนะ
ใช่ถ้ากรอบข้างนอกก็จะแข็งหน่อยอันนี้ก็พอดีพอดีไม่เละไม่แข็ง
อ๋อครับผม
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบนะฮะ ครับผม โอ้โหอยู่ใกล้ๆกลิ่นหอมมากครับ นี่ผมใส่แมสนะครับแต่ผมกลิ่นหอมมากครับ โอ้นี่ลูกเดียวกันนะฮะ ลูกเดียวกันนะฮะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ สายทุเรียนไม่ควรพลาดนะครับช่วงนี้นะฮะทุเรียน จันทร์ระยองกำลังออกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหมอนทองอะไรครับเนี่ย
หมอนระยองค่ะ
หมอนระยองเลยนะ โอ้โหไซส์ขนาดที่อยู่หน้าร้านนี่ประมาณกี่โลครับเนี่ย
3 โลขึ้น
ประมาณ3 โลขึ้นเลยนะ เดี๋ยวมาดูลูกนี้เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เจ๊ฝนเคาะไปแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้ประมาณไหนครับตัวนี้
สุกพอดีกิน
สุกพอดีกินเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหจริงๆครับแน่นอนเลยครับ เคาะมาได้สุดยอดเลย
เลือกได้นะพี่จ๋าหวานมันเลยค่ะ จ้าภูสองภูก็ซื้อได้ค่ะ
ภูเดียวก็ซื้อได้นะครับ
ตามที่อยากกินเลยค่ะตรงไหนก็ซื้อได้
เอาตามงบประมาณนะ
ใช่ ให้บังคับ
ไม่ได้บังคับนะครับ ถ้าใครงบน้อยก็ซื้อน้อยนะครับกินพอให้หายอยากนะฮะ ถ้าใครมีงบเยอะก็1 ปีมี1 ครั้งนะครับก็จัดเต็มที่เลยนะครับ วันนี้หมอนทองล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
วันนี้ทุเรียนเกรดเอเลยนะพี่เนื้อสวยมากค่ะ เลือกกันเลยค่ะ
สีสวยมากครับเกรด A นี่คือ A 3ตัวเลยไหมครับ
ใช่
Double A เลยนะครับ
double A เลยค่ะ
Triple A เลยนะฮะนี่นะฮะลูกนี่สวยมากครับสีสวยมาก
มีแบบห่าม
ตัวนี้หามนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะตัวนี้หามนะ เจ๊ฝนรับประกันนะวันนี้นะฮะทุเรียนเกรด A 3A เลยนะครับ เนื้อดีเนื้อสวยนะฮะนี่นะฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ ครับผมนี่นะฮะ ไซส์ที่แก่อยู่นี่คือประมาณ3กิโลนะฮะ3โลขึ้นเลยนะครับ ลูกใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับสายกรอบนอกนุ่มในฮะ ไม่ควรพลาดจริงๆ โอเคครับเจ๊ฝนขอบคุณมากครับผม
จ้า ขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับคลิปนี้นะครับผมตะลอนถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านนี้นะฮะ ทุเรียนตามฤดูกาลนะครับร้านเจ๊ฝนนะฮะ ที่หน้าห้าง ck พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม